Concert ที่จะมีพรุ่งนี้ 5 6 7 8 พักได้ ยังไม่พักค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาซ้อมกันอยู่
โอ้
ต้องมีการนับท่าเต้นไง
ใช่
ต้องมานับ step 8 5 6 7 8 เริ่มได้นะคะเอาเราไปดูการซ้อมกันดีกว่า
ห้าหกเจ็ดแปด อ่า
เดี๋ยวเราเมาส์กันให้ฟังตามภาพเลยแล้วกันนะคะ ก็ ซ้อมกันที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะจ๊ะจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่กว้างมากเพราะว่าศิลปินขึ้นกันเต็มเลยนะคะ
อืม อืม
เต็มแน่นโหยแออัดไปด้วยเด็กๆในบ้าน The Star กันนะคะ ตั้งแต่รุ่น 5 มาจนถึงรุ่น 8 ใครเป็นใครจับตาดูให้ดี พี่ดิวน้องนดนะคะ
ไมค์ที่เขาใช้ร้องเนี่ยเป็นไมค์แบบ
ไม่ลมค่ะ
ไมค์ลมมากนะ
ใช่แล้วนะคะ
มันลอยแบบว่ามันสุดยอดมากอ่ะ
คือเขาต้องซ้อมมือไว้ด้วยเพราะว่าวันจริงจะต้องถือไมค์จริงถ้าเกิดตอนซ้อมไม่ทำเป็นถือไมค์ลมไว้เนี่ย
อืม จริงจริง
บางทีตอนจริงเราจะลืมเราไม่รู้ว่าจะเอามือ
ไว้ตรงไหน
ไว้ตรงไหนมาจับไมค์แล้วมันจะร้องได้ไหมไมค์มันจะอยู่กับปากไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อไมค์มาจริงเลยนะ
ไมค์ต้องมานะคะ
อืมแต่ต้องบอกว่าเขาบอกว่าน้องๆซ้อมมันหนักมากอ่ะ
นี่น้องแกงส้ม หนักมาก
แต่ละคนนี่แบบโอ้โห
ใช่
อืมสุดยอดมากนี่อะไร
โอ้นี่เป็นแบบว่าเมื่อกี้แก๊งสาวๆเต้นกันนะคะ โอ้ปะกันหมดนะคะปะกันหมดเลยทีเดียว
5678
คือ อ๋อ ดิฉันนึกว่าแทบจะไม่ต้องใช้แดนเซอร์แต่ใช้
อุ้ยต้องมีคุณ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถร้องได้เต้นได้หมดนะเด็กๆเราอ่ะ
ไม่ได้ถ้า
แต่